เดี๋ยวเราจะจุดประทัดไหนเตวากล้องประทัดอยู่ไหน
นี่ครับ
ไปน้องบีมไปดูประทัดกัน
เอาไปดูประทัดกัน
บีมจะกลัวเปล่า
อันนี้คือประทัด นี่จะเป็นประทัดตรุษจีนนะครับ
1,000 นัดนะครับวันนี้ประทัดวันนี้
ประทัดตรุษจีนนะครับ
นี่
มาเด็กใหญ่ปากมาไม่ได้บิ๊กแกะ
ยาว เดี๋ยวเด็กต้องไปอยู่ไกลๆ เนี่ย เฮ้ยปุ้ยนั่นแหละจุด เพราะพี่จะถ่ายวิดีโอ
เอายัง
เล็กนะเพิ่งดูมุมแสงก่อนนะ ตอนนี้ก็จะทำการจุดประทัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย1,000 โอ้โห เมื่อกี้ยืนตรงเนี้ยมันกระเด็นโดนอ่ะ
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่นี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 ่
โอ้ ไหนดูเลขสิเตวา
เลข
เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน ไหนไหนดูก่อนมาดูก่อนดิไหนไหนไหน
ผมไม่ได้อุดหู
อันนี้เอากลับบ้านไหม
เอากลับดิ
เดี๋ยวเอาไป
ไป
เข้าแล้วลูก
บีมบีมบีมเป็นไงบ้างบีม ฮะ เมื่อกี้จุดประทัดบีมเป็นไงบ้าง <laughs> แม่อุดหูให้อ้าวแล้วนาวามันไม่มีใครอยู่กับเขาอะ
กอดบียู
แล้วไม่อุดหูให้เขาอะ
อุดไม่ไหวไม่มีมือ
ไปจุดประทัดกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสิ เป็นไงบ้าง โอ้โห แดงเลย ดังสนั่นหวั่นไหว